มาแล้วครับขบวนธรรมดาสองห้าห้านะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่านำเบอร์อะไรนะครับสำหรับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าห้านะครับ นี่นะครับ Alsthom สี่สาม ศูนย์ห้าครับ นี่นะครับหลีกเข้าทางสองนะครับสำหรับ Alsthom นะครับ นี่นะครับหลีกเข้าทางสองนะครับหลีกให้กับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ กำลังมานะครับ ตอนนี้สองห้าห้านะครับต้องหลีกเข้าทางสองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ